เยอะมากที่สุดมีแบบ เยอะมาก ฮัลโหลสวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคนวันนี้นะคะก็กลับมาเจอกับเกดอีกแล้วในช่อง Getthanat นั่นเองนะคะก็วันนี้นะคะเกดจะมาทำคลิปตอบคำถาม Q&A นะคะซึ่งเป็นคลิปที่ทุกคนน่าจะรอคอยกันนะคะซึ่งวันนี้นะคะก็มีความเป็นพิเศษกว่าปกติเนื่องจากว่าตอนนี้นะคะผู้ติดตามเกดได้ถึง 2,000 Subscribe เป็นที่เรียบร้อยแล้วก็ดีใจมากๆนะคะแล้วก็ขอบคุณทุกๆคนมากๆนะคะที่เข้ามาติดตามกันนะคะเกดก็จะทำคลิปแล้วก็ขยันทำคลิปมาให้ทุกๆคนได้ดูเรื่อยๆเลยนะคะต้องบอกก่อนเลยนะคะว่าที่เกดลงคลิปช้ามากๆเนื่องจากว่าเกดมาบ้านยายนะคะทุกคนแบบมานอนบ้านยายอะไรแบบนี้เลยซึ่งวันนี้ก็ยังอยู่บ้านยายอยู่นะคะก็เลยรู้สึกว่ามันน่าจะนานเกินไปถ้าทุกคนรอเกดกลับบ้านอะไรแบบนี้ใช่ไหมคะก็เลยมาถ่ายคลิปที่บ้านยายเลยก็อาจจะมุมแปลกๆไม่ได้อยู่ในห้องนั่นเองนะคะซึ่งอยู่ในบ้านยายเนาะโอเคก็เดี๋ยวเรามาเริ่มที่คำถามแรกกันเลยนะคะซึ่งบอกก่อนเลยนะคะทุกคนว่าเกดอาจจะไม่ได้เรียงคำถามนะคะก็คือแบบจะตอบไปเรื่อยๆเลยนะคะคำถามของใครที่เกดไม่ได้เอามาตอบก็ต้องขอโทษด้วยนะคะหรือว่าคำถามไหนที่ซ้ำเกดก็อาจจะไม่ได้ตอบเนาะโอเคก็เดี๋ยวเราไปเริ่มที่คำถามแรกกันเลยนะคะมาจากคุณวานิชกรหรือเปล่านะคะถามว่าชื่ออะไรคะอายุเท่าไหร่คะทำไมถึงชอบจดสรุปและทำไมถึงใช้สมุดแบบเส้นกิจจดนะคะก็เกดชื่อเกดนะคะทุกคนซึ่งเกตนะคะไม่ใช่เกรซหรือว่าเกตนะคะเกตเป็นตัวทอทหารโนดอเด็กหรือว่าแบบเกรซอะไรประมาณนี้เลยนะคะทุกคนซึ่งทุกคนก็พิมพ์ชื่อเกตผิดเยอะมากนะคะแต่ก็ไม่เป็นไรนะคะเพราะว่าทุกๆคนไม่รู้เนาะก็เขียนกอเอไม่ได้คู่แล้วก็ทอทหารนะคะทุกคนโอเคต่อไปอายุเท่าไหร่ก็อายุ17นะคะถ้าเดือนธันวานี้ก็จะ18แล้วค่ะ ทำไมถึงชอบจดสรุปก็คือการจดสรุป
มันเหมือนทำให้เราแบบได้รู้เรื่องนี้เป็นยังไงแล้วก็ได้แบบเหมือนทบทวนความรู้เกี่ยวกับเรื่องที่เราเรียนมาหรือว่าเรื่องที่เราอ่านมานะคะให้เราเข้าใจในภาษาของเราด้วยให้เราแบบจำง่ายขึ้นด้วยนะคะทุกคนก็ลองเอาไปใช้ดูได้นะคะ
ต่อไปใช้เส้นกิจจดก็เพราะว่าเกดชอบมากอะทุกคนแบบเกดรู้สึกว่ามันดูแบบมีอะไรดูน่ารักปุกปิกเนาะก็มันก็แล้วแต่คนเลือกไปใช้นะคะ ต่อไปนะคะ Q&A ทำไมถึงชื่อเกตอายุเท่าไหร่ ก็คือทำไมถึงชื่อเกตเนื่องจากว่าทุกคนตั้งใจฟังนะคะ
ก็คือตอนแรกอะป้าเกตก็คือพี่ของพ่อมีลูก2คนลูกคนโตชื่อเกฟแล้วลูกตอนแรกคนเล็กอะจะชื่อเกตเสร็จปุ๊บพอเวลาเรียกอะทุกคนชื่อมันแบบเกตเกฟแบบทุกคนก็จะขานพร้อมกันอะไรประมาณนี้เสร็จปุ๊บเกตก็เกิดมาพี่ชื่อเกตตอนแรกอะก็เลยเปลี่ยนเป็นชื่อกิ้ง และเกตก็เลยได้มาเป็นชื่อเกตโอเค แต่ว่าเกตก็ถามอีกว่าแค่นี้เหรอ พ่อก็บอกว่าตอนแรกพ่อเกตทำงานที่ธนาคารใช่ไหมทุกคน แล้วก็แบบเสื้อที่พ่อเกตใส่อะมันชื่อว่า Get Away แล้วก็เลยได้ชื่อเกตนั่นเองนะคะ ทุกคนงงไหม เออ เกตก็งงเหมือนกัน <laughs> ต่อไปอายุเท่าไหร่ก็17นะคะ ชอบจดสรุปอยู่แล้วหรือเปล่า ชอบมากๆค่ะ มีสไตล์ดีปลอทำต่อไปเรื่อยๆนะคะ ชอบจดอยู่แล้วนะคะทุกคน แล้วก็ขอบคุณมากๆนะคะ จะ ทำคลิปมาให้เรื่อยๆ แล้วก็อย่าลืมติดตามเกตด้วยนะคะทุกคน พี่เกตอยู่มอะไรเหรอคะ ตอนนี้เกตขึ้นม.6 แล้วค่ะ คำถามต่อไป Q&A ค่ะ พี่เกตจะเข้ามหาลัยไหนคะ และสุดท้ายก็ขอฝากช่องหนูด้วย ก็คือเกตอยู่อีสานนะคะทุกคน ก็ถ้าเป็นอันดับหนึ่งในใจตอนนี้ก็คืออยากเข้ามหาวิทยาลัยขอนแก่นค่ะ แล้วก็ฝากช่องน้องปูเป้ด้วยนะคะ นี่นะทุกคนก็ไปติดตามกันได้นะคะคำถามต่อไปนะคะ Q&A พี่เกตอายุเท่าไหร่ อายุ 17 ค่ะ ข้อ 2 พี่เกตอยู่จังหวัดอะไรคะ ตอนนี้นะคะ ไม่ใช่ตอนนี้สิ เกตนะคะ เป็นคนจังหวัดบุรีรัมย์นั่นเองนะคะ ข้อ 3 เทคนิคแบ่งเวลาของพี่เกตก็คือเกตไม่ได้
มีการแบ่งเวลาแบบชัดเจนหรือว่าจริงจังอะไรขนาดนั้นนะคะทุกคน คือถ้าเป็นช่วงสอบแบบใกล้สอบเนี่ยก็จะอ่านแบบตอนกลางคืนแบบยันดึกมากนะคะ แบบ เกดอาจจะไม่ได้เป็นคนที่แบบอ่านมาล่วงหน้าเลยนะทุกคนแบบมันก็ไม่ดีนะทุกคนเราควรจะทยอยอ่านเนาะไม่ใช่มาอ่านแบบวันใกล้ๆสอบมันก็จะทำให้เราแบบเครียดได้หรือว่าแบบจำไม่ได้แบบแฮงได้เลยประมาณนี้นะคะ ซึ่งถ้าแบบเป็นช่วงปิดเทอมถ้าสำหรับเกดเนี่ยก็คืออาจจะอ่านเรื่อยๆเก็บเรื่องที่เราจะเรียนในอนาคตอะไรประมาณนี้นั่นเองนะคะ ก็ไม่ได้กดดันหรือว่าเครียดกับตัวเองมากเท่าไหร่นะคะ ก็
มาที่คำถามต่อไป Q&A พี่เกตซื้อปากกาจากที่ไหนคะ เกตนะคะซื้อปากกามาจากไหน IG ก็มีนะคะ แล้วก็ Shopee แล้วก็ตามร้านเครื่องเขียน B2S C1 ทั่วไปเลยนะคะ ก็มีหมดเลยนั่นเองนะคะ แต่ว่าถ้าให้เกตแนะนำนะคะ ก็แนะนำใน Shopee นะคะ ทุกคนมันถูกมาก ใช่ มาที่คำถามข้อต่อไปนะคะ ซึ่งเป็นคำถามนะคะ ที่ทุกคนขอมาเยอะมากที่สุดจะมีแบบ เยอะมากนะคะคำถามนี้นะคะ เกก็จะมาตอบให้นั่นเองนะคะทุกคน Q&A ข้อ 1 ใช้อะไรตัดต่อ เกตใช้แอปนะคะทุกคนไม่ใช่โปรแกรมนะคะ แอปจะอยู่ในพวกโทรศัพท์ iPad อะไรแบบนี้ แต่ว่าถ้าเป็นโปรแกรมเนี่ยก็จะอยู่ในพวกคอมโน้ตบุ๊กนะคะ ก็เกตใช้แอป InShot ซะส่วนใหญ่เลยนะคะ ใช่ ต่อไปข้อที่ 2 ใช้กล้องอะไรถ่ายคลิป กล้องที่เกตถ่ายอยู่ตอนนี้นะคะ ก็คือกล้อง Canon EOS M10 นั่นเองค่ะ ที่คำถามต่อไป Q&A พี่เกิดวันอะไร ก็เกตนะคะ เกิดวันที่ 9 ธันวาคม พุทธศักราช 2510 ต่อไปนะคะ อยากเข้าคณะอะไรและมหาลัยที่ไหน #Q&A วงเล็บตอบค่าด้วย ก็คือตอนนี้อันดับหนึ่งนะคะ ก็คืออยากเข้า คณะครุศาสตร์หรือว่าศึกษาศาสตร์เอกคณิตนะคะ อยากเป็นครูคณิตนะคะทุกคนแล้วก็อยากเข้ามหาลัยขอนแก่นข้อต่อไปเลยนะคะ พี่เกดชอบดูช่อง YouTube อะไร ทุกคนเกดจะบอกว่าเกดบอกไม่หมดเกดดูเป็นร้อยเป็นพันช่องเยอะกันไปไหมแต่เกดดูเยอะมากๆแบบมากๆคือเกดดูทุกแนวเลยนะคะ ถ้าเป็น
แนวการเรียนก็พี่นัทนะคะ ก็คือช่องพีนัทบัตเตอร์น้องฟ้าก็ดูนะคะฟัฟฟี่ฟ้าเนาะ
แล้วก็ให้พวกคร่าวๆนะคะ ก็จะมีพี่บิงตี้นะคะ พี่แก้มกี้ แล้วก็มีพี่ไอซ์พาร์ตี้นะคะทุกคน แล้วก็ยังมีแบบหลายช่องมากแบบช่องแบบพี่แมมหมอที่แกล้งแฟนทุกคนอาจจะไม่รู้จักนะคะ แล้วก็พี่ป๊อกกี้ออนเดอะรันด้วยนะคะ ทุกคนอันนี้ก็ดูนะคะ เยอะมากเนาะทุกคนก็ไปที่คำถามต่อไปเลยดีกว่าพี่เกดชอบใช้ปากกาสีของอะไร พี่เกดชอบปากกาสีแบบไหนจดเลคเชอร์ในห้องและเอาไปกี่สีคะ พี่เกดชอบใช้ปากกาสีอะไรก็คือเกดอาจจะชอบใช้ปากกาสีม่วง สีฟ้าประมาณนี้เลยนะคะ ทุกคน แล้วก็ชอบปากกาสีแบบไหนตอนจดเลคเชอร์ในห้อง ถ้าแบบเกดจะเอาเป็นพวกแบบ My Color ไปกับปากกาสีดำเป็นหมึกเจลไปนะคะ แล้วก็มีไฮไลท์สีที่ชอบนิดหน่อยนะคะ ซึ่งเกดเคยไปนับมาแล้วนะคะ ทุกคนประมาณ 10 แท่งนั่นเองนะคะ ซึ่งหมายถึงปากกาสีทุกอย่างเลยนะคะ ก็แบบพยายามไม่เอาไปเยอะ ซึ่งอาจจะมีลดบ้างเพิ่มบ้างก็ขึ้นอยู่กับตารางเรียนที่เกดคิดว่ามันจะได้ใช้เนาะคำถามต่อไป Q&A ข้อ 1 พี่เกดชอบจดใน iPad หรือกระดาษมากกว่ากันคะ ทุกคนคำถามนี้เป็นคำถามที่ตอบยากมากๆนะคะ ซึ่งมันเป็นสองจิตสองใจมากๆ ซึ่งแบบถ้าให้เลือกก็คือแบบทุกคนเลือกไม่ได้จริงๆนะคะ ก็ต้องขอโทษด้วยนะทุกคน มาที่ข้อ 2 พี่เกดอยากเรียนคณะอะไรมหาลัยไหน ก็ครูศาสตร์มหาลัยขอนแก่นนะคะ แล้วก็รักพี่เกดนะคะเกดก็รักทุกคนนะคะ ขอบคุณนะคะทุกคน ข้อต่อไป Q&A พี่เกดอายุเท่าไหร่ 17 นะคะ ข้อ 2 พี่เกดน้ำหนักเท่าไหร่ ก็ ทุกคนคิดว่าเท่าไหร่คะ ก็คอมเมนต์มานะคะ ข้อ 3 พี่เกดสูงเท่าไหร่ เกดสูง 156 157 นะคะทุกคน มีความว่าเตี้ยมากนั่นเองนะคะ ต่อไป Q&A พี่เกดมีวิธีเก็บเงินยังไงคะ ก็คือทุกคนคะเกดเป็นคนที่
เก็บตังค์ไม่เก่งมากๆเลย แต่ว่าถ้าเป็นช่วงเปิดเทอมเนี่ยเกดก็จะแบบสมมติว่าเกดได้ตังค์มาวันละ100ใช่ไหมคะ ก็ดูว่าเราต้องการเก็บเท่าไหร่หรือว่าอยากใช้เท่าไหร่นะคะ เกดอย่างเกดเนี่ยก็จะเก็บแบบเก็บตังค์ไว้แบบแยกเลยนะคะว่าวันละ40 30เลยแบบนั้นแค่นั้น
ไปใช้ iPad รุ่นอะไรเหรอคะ ใช้ iPad Gen 7 ค่ะ Q&A พี่เกดทำไมหน้าเด็กคะทั้งๆที่อยู่ม.ปลายแล้ว มีเคล็ดลับ มีเคล็ดลับอะไรบ้างคะ ทุกคนเกดหน้าเด็กเหรอไม่เกดว่าเกดอะหน้าแก่มากแบบมาก ๆเลยแบบ ก็ทุกคนคิดว่าไงคะทำไมพี่เกดหน้าเด็ก อันนี้เกดก็ไม่รู้เหมือนกันนะคะทุกคน แล้วก็มีเคล็ดลับอะไรบ้าง เกดคิดว่าเราใช้ผลิตภัณฑ์เกี่ยวกับหน้าเรานะคะ ให้อ่อนโยน ซึ่งเกดหน้าแพ้ง่ายมาก ก็จะใช้พวกแบบเจลว่านหางอะไรพวกนี้ทุกคนอย่า แต่งหน้าหนักมากอะไรแบบนี้ด้วยนะคะ มันก็จะทำให้หน้าเรายังละอ่อนอะไรแบบนี้หรือเปล่า ต่อไปเกดใช้โทรศัพท์รุ่นอะไร เกดใช้ของ Samsung นะคะ เป็นรุ่น Samsung A7 นะคะ นี่ทุกคนเป็นโทรศัพท์ของเกดเองนะคะ มาที่คำถามต่อไป Q&A พี่เกรซซื้อปากกาจากที่ไหน ซื้อจากตามร้านเครื่องเขียนตามเน็ตเลยนะคะทุกคน ชื่อเกดนะต่อไป ใครเป็นแรงบันดาลใจในการทำ YouTube ของพี่เกดคะ ก็
คือแบบมันมีเยอะมากๆเลยอะนะคะทุกคน แล้วก็แรงบันดาลใจที่จะให้เกดทำคลิปแบบมีเยอะมาก แต่ว่าถ้าสำหรับการเรียนก็อาจจะเป็นพี่นัทบัตเตอร์นะคะ
Q&A แนะนำแอปเกี่ยวกับการเรียนหน่อยครับ ก็ถ้าเป็นแอปจดสรุปจดโน้ตอะไรแบบนี้นะคะ เกตแนะนำให้ใช้ไปทาง
Good Note มากกว่าค่ะ ก็จะดีมากนะคะทุกคนแต่แอปเขาจะมีค่าใช้จ่ายเนาะแล้วก็แอปต่อไปก็คือเกดแนะนำแอป Clear นะคะ แอปนี้นะคะจะเป็นแบบเหมือนเราสามารถไปดูสรุปของคนอื่นได้นะคะ แบบถ้าเราขี้เกียจจดอะไรแบบนี้ใช่ไหมทุกคนแล้วก็ search นะคะ เรื่องที่เราอยากอ่านอะไรแบบนี้นะคะ ก็แนะนำ2แอปนี้นะคะ หลักๆ ซึ่งถ้าใครอยากให้เกดทำคลิปแยกแบบละเอียดนะคะ ก็คอมเมนต์มาบอกได้นะคะ
ต่อไป Q&A พี่เกดอายุเท่าไหร่ 17 ค่ะ แล้วก็ขึ้นม.6 แล้วนะคะ เรียนที่ไหน เรียนที่โรงเรียนบุรีรัมย์พิทยาคมค่ะ อยากเรียนคณะครุศาสตร์นะคะ แล้วก็ทำ desk tour and room tour ได้ไหม ได้นะคะ ทุกคนก็รอติดตามนะคะ ชอบดูการ์ตูนเรื่องอะไรคะ ปลอโดนแย่งคำถามหมดแล้ว ทุกคนคือเกดดูแบบสารพัดอย่างมากแบบบางเรื่องก็ไม่รู้ชื่อ ถ้าแบบดูบ่อยๆก็อาจจะเป็นพวกบาร์บี้นะคะ แล้วก็โซเฟีย Phineas and Ferb อะไรแบบนี้ทุกคนคือแบบก็ดูหมดเลยนะคะ ซึ่งทุกคนคะเกดขอบอกกันเลยนะคะ จากที่เกดดูมาแล้วนะคะ ซึ่งมีคำถามซ้ำกันมาเยอะมากๆนะคะ ซึ่งเกดไม่ได้ตอบของใครก็ขอโทษด้วยนะคะ จริงๆนะคะทุกคำถามต่อไปเลยนะคะ Q&A พี่เกดชอบจดในสมุดกิจหรือสมุดไม่มีเส้นคะ เกดชอบจดแบบตอนนี้นะคะ ชอบแบบกริดนะคะ ซึ่ง
เนื่องจากว่าเกดอะเป็นคนเขียนเอียงตัวหนังสือแบบ ถ้าไม่มีเส้นอาจจะแบบไปอย่างเงี้ยได้ทุกคนใช่ ก็เลยแบบชอบเส้นกริดมากกว่านะคะ ซึ่งแบบไม่มีเส้นเนี่ยก็สวยเหมือนกันมันทำให้เราได้ออกแบบ กับการจดสรุปของเราได้เต็มที่มากขึ้นนะคะ ไม่มีแบบขอบเขตให้เราเนาะ
ที่คำถามต่อไปนะคะ เป็นคำถามที่ยาวมากๆ นี่ค่ะ พี่เกดอายุเท่าไหร่ 17 นะคะ อยากให้จดสรุปทุกอาทิตย์เลยก็จะพยายามทำให้นะคะทุกคน รีวิวห้องนะ จะทำให้ไหมก็รอดูอยู่อำเภอจังหวัดอะไรคะ อยู่อำเภอเมือง อยู่จังหวัดบุรีรัมย์ค่ะ พี่เกดซื้อกระดาษโน้ตลายน้องหมีจากไหนคะ ร้าน Post it Note DIY นะคะ ก็เดี๋ยวจะไปให้ตรงนี้เลยนะคะ คำถามต่อไป น้ำหนักส่วนสูงเท่าไหร่คะ น้ำหนัก 50 ต้นๆ แล้วก็ ส่วนสูง 156 157 ค่ะ อยากรู้วิธีเก็บเงินก็ตอบไปแล้วนะคะปลอยากให้จดสรุปแบบใช้แต่สติกเกอร์กับเมจิกค่ะ ไม่ใช้ไฮไลท์ ไม่ใช้ masking tape ค่ะ ก็ต้องรอติดตามนะคะ มาที่คำถามต่อไป Q&A พี่เกดเข้ามหาลัยยังคะ ถ้าเข้าแล้วอยู่มหาลัยไหน คณะอะไร ก็เกดยังไม่ได้เข้านะคะ แต่ว่าก็ใกล้แล้วนะคะ อีกหนึ่งคำถามต่อไปพี่เกดใช้ iPad อะไรคะ รบกวนพี่เกดตอบเป็นรายละเอียดนิดนึงได้ไหมคะ ว่าเป็นกี่จิกเป็น Wi-Fi หรือ 4G พี่เกดใช้ iPad Gen 7 นะคะ สีทองนะคะ แล้วก็ 128 กิกหรือจิก เป็นแบบว่า Wi-Fi นะคะ
ไม่มี cellular เนาะก็ถ้าเราอยากได้เป็นแบบใส่ซิมได้ก็อาจจะต้องเพิ่มค่าใช้จ่ายอีกนะคะ ซึ่งเกดก็คิดว่าแชร์จากโทรศัพท์มาก็ได้นั่นเองนะคะ ก็จะประหยัดขึ้นไปเยอะเนาะ
คำถามต่อไป มีแฟนหรือยัง ก็มีแล้วนะคะทุกคน ก็ทุกคนอาจจะงงว่าเกดมีเหรอคะ ก็ ใช่ค่ะแต่3 ปีแล้วนะคะคำถามต่อไปพี่เกดมีเทคนิคทำให้คนดูสนใจไหมคะ แล้วก็หัวใจใส่ลุงบวกใช้กล้องอะไรบวกแอปตัดต่องับ ก็เทคนิคนะคะ ถ้าเราจะทำคลิปแบบนี้นะคะ พยายามฝึกพูดกับตัวเองบ่อยๆ หรือจะพูดกับหน้ากระจกให้เราพูดคล่อง แล้วก็พูดรู้เรื่อง แล้วก็พูดให้มันน่าฟังอะไรแบบนี้นะคะ ซึ่งถ้าแบบเราตัดคลิปนะคะ ก็ต้องแบบมีแบบเสียงอย่างเงี้ยทุกคนให้มันแบบมีอะไรแบบนี้นะคะ สมมติว่าเราลงท้ายคำว่านะคะอะไรอย่างนี้แล้วก็จะมีเสียงแบบ pop up ขึ้นมาได้นะคะ หรือว่าสิ่งที่คิดว่า
แบบมันไร้สาระหรือว่าแบบ dead air ทุกคนแล้วก็ตัดออกนะคะทำให้แบบการพูดของเรามันจะกระชับ แล้วก็จะได้แบบไม่น่าเบื่อเกินไปค่ะ
ใช่ ใช้กล้องอะไรแอปตัดต่ออะไรก็ตอบไปแล้วนะคะต่อไป Q&A พี่เกดแนะนำปากกาดีๆหน่อยครับ ที่พี่ใช้จดเลคเชอร์บ่อยๆ วงเล็บปากกาสีอะไรก็ได้ครับ ถ้าให้แนะนำปากกาดำนะคะ เกดแนะนำของมูจิกับซาลาซ่านะคะ แล้วก็ถ้าเป็นปากกาสีก็แนะนำเป็น My Color นะคะ ราคาถูกแล้วก็ใช้ดีด้วยนะคะ ทุกคนก็ไปตามซื้อกันได้ค่ะ ซึ่งคำถาม Q&A ของเกดในสำหรับวันนี้ก็จะมีประมาณเท่านี้นะคะทุกคน ถ้าใครมีคำถามอยากมาถามอะไรเกดอีกนะคะ ก็คอมเมนต์มาบอกเกดได้นะคะ หรือว่าอยากให้เกดทำคลิปอะไรนะคะ ก็คอมเมนต์มาบอกกันได้เหมือนกันเลยนะคะ มาพูดคุยกันได้เนาะ หรือว่าถ้าใครอยากไปติดตามเกดนะคะ ก็สามารถไปติดตามที่ได้ IG นี้นะคะ อันนี้ก็จะเป็น Studygram ของเกดแล้วก็ตรงนี้นะคะ จะเป็น IG ส่วนตัวเกดนั่นเองคนวันนี้เกดก็ต้องไปก่อนแล้วนะคะ ถ้าใครชอบคลิปนี้นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe มาให้เกดด้วยนะคะ ค่ะวันนี้เกดก็ไปก่อนแล้วนะคะ บ๊ายบาย
You've been sending flowers, flowers to me, flowers today.